สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้มากันนะครับนะกับโตรถดี มาบอกถึงเรื่องการรับประกันนะครับนะมีคนถามกันมาเยอะเลยของพี่โตตรวจกี่รายการรับประกันยังไงเป็นยังไงบ้าง ของพี่พี่บอกเลยนะ พี่ตรวจเป็นพันรายการ พี่ว่าพี่น่าจะเป็นเจ้าเดียวในประเทศไทยนะครับที่รับประกันทุกชิ้นส่วน บอกเลยว่าพี่ก็ยังไม่เคยเจอใครกล้ารับประกันแบบนี้นะครับแต่พี่ไม่รับประกันเวอร์ๆเหมือนที่อื่นนะครับระยะเวลาห้าปีสิบปีไม่ทำนะครับพี่รับประกันที่ใช้ได้จริงปีสิบแปดขึ้นไปพี่รับประกันหนึ่งปี หนึ่งหมื่น โลนะครับปีสิบสองถึงสิบเจ็ดรับประกันหกเดือนว่า ห้าพัน โลสิบเอ็ดลงมานะครับรับประกันสองเดือน สองพัน โลแต่พี่บอกก่อนนะของพี่นะพี่รับประกันทุกชิ้นส่วนมาดูกัน รถคันหนึ่งนะครับมีอะไรเสียได้บ้างนะครับที่เสียกันบ่อยๆไม่ใช่เครื่องเกียร์กล่อง อี ซี ยู นะครับที่เสียกันบ่อยๆจริงๆนะครับตู้แอร์คอมแอร์ไดชาร์จไดสตาร์ทหม้อน้ำพัดลมหม้อน้ำแบตเตอรี่ยางฝาวาล์วรั่วซึมนี่ตัวกินตังกินตังจริงๆช่วงล่างนะครับกินตังเราเยอะๆผ้าเบรกลูกปืนล้อบูชปีกนกและ cover รั่ว ยอยหลังคดโช้คอัพ บอกเลยนะครับนะว่าสิ่งที่กินตังเราจริงๆนะครับคืออะไรที่ไม่ใช่เครื่องเกียร์กล่อง อี ซี ยู เข้ามานะครับเรามีทีมงานช่างนี่ไม่ว่าจะเป็นพี่เลิงนะครับช่างโก้นะช่างต้นเข้ามาได้เลยแล้วบางคนถามว่าพี่แล้วถ้ามันหมดประกันแล้วผมเข้าไปได้ไหมบอกเข้ามาเลยเราอยู่กันเหมือนพี่น้องนะครับคนซื้อรถไปก็คือพี่ชายพี่น้องพี่เป็นคนรู้จักกันนะครับติดต่อเซลล์มาได้เลยเองออกแต่ค่าอะไรเดี๋ยวค่าแรงเดี๋ยวให้พี่เขาช่วยซื้อเบียร์ให้เขาสักสามขวดพอเลยยังไงก็ถูกกว่าเองเข้าร้านแน่นอนนะครับฝากไว้ด้วยนะครับการรับประกันที่ไม่เหมือนใครรับประกันได้นะครับเต็นท์ไหนเอาไปทำโชว์รูมไหนเอาไปทำจะดีใจมากนะครับนะถือว่าคืนกำไรให้กับผู้บริโภคไปแล้วครับฝากไว้ด้วยนะครับกับโตรถดีสองสาขาบายพาชลบุรีกับเครือสหพัฒน์สวัสดีครับ
หากคุณคิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ ฝากกดติดตามกดไลค์เพจโตรถดี หรือโตรถดีเครือสหพัฒน์ผมจะรวบรวมสาระดีๆเกี่ยวกับรถมือสอง ไว้โม้ให้คุณฟังทุกๆวัน